ครับผมสวัสดีครับ ผมทอย ปฐมพงศ์เรือนใจดีนะครับ ผมก็อยู่สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับ ถ้าพูดถึงเวลาเนี่ยผมนึกถึงการที่มันย้อนกลับมาไม่ได้ การให้ความสำคัญกับเวลาเนี่ยณวินาทีตรงนั้นเนี่ยมันมันสำคัญมากเพราะว่าการที่เราเผลอทำอะไรไปโดยที่เราไม่ได้คิดแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันทำให้เราอาจจะเสียใจไปตลอดทั้งชีวิต เราต้องมีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ควบคุมทัศนคติของตัวเองหลาย ๆ อย่าง เพราะถ้าเราหลงระเริงลองสนุกแค่อย่างเดียว แค่แป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบทำไมตอนนั้นเราถึงเริ่มทำสิ่งนั้นทำไมเราถึงแบบทำแบบนี้จนทำให้แบบว่าเวลาหลังจากนั้นนะมันเป็นเวลาที่แบบไม่มีค่าอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
เวลาชีวิตอาจเสียไปอย่างไร้ค่าเพราะยาเสพติด แต่ยังไม่สายหากคิดเริ่มต้นใหม่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานปปส.